หลังจากที่ผ่านไปนานมากเลยเนาะก็กว่าจะได้ของมาเนี่ย <laughs> ก็เป็นปืน เอช เค ทะเลทรายนะครับผมเป็นปืนที่ เดี๋ยวพี่หลอมให้ดูก่อน โอ้โหเป็นเดือนอะประมาณกี่เดือนวะตั้งแต่มันมีเข้ามาประมาณสองเดือนกว่า จนชุดแมงมุมพี่มีครบสามชุดละเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพไปดู แล้วก็ปืนอะพี่จะหลอมได้เป็นกระบอกที่สองละโอ้โห เพิ่งออกอะ คือเพิ่งได้อะพี่พี่แล้วพี่แล้วพี่เป็นสายแมงมุมด้วยไงแต่ไปดูก่อนว่าเรามีอะไรที่เราหลอมไม่ได้บ้าง อ่า ขาดอะไรเอ่ย เอาขาดแร่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่มีเท่าไหร่วะเนี่ยพอเปล่าวะ มันต้องพออยู่แล้วดิ ไอตัวนี้เหรออ่าตัวนี้อ่ะ พันสอง มันโคตรแพง ค่อยๆค่อยๆหลอมๆไปครับ ตัวนี้ น่าจะได้เลยวะ น่าจะได้เลยมั้งเนี่ย เอาขึ้นมาตัวไหนอีกตัวไหนอีกตัวไหนอีกเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหนวะ อือหือมา น่าจะได้ของแล้วแหละ <laughs> พิมพ์เขียวว้าวได้แล้วอ่ะนี่นะครับก่อนที่เราจะหลอมถาวรนะพี่ก็อยากจะบอกว่า อ่าเราใส่เป็นน้ำยานะครับผมให้มันขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เห็นไหม ถ้าเราไม่ใส่น้ำยานะครับแต่สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำยาออกเนี่ย มันก็จะได้แค่ยี่สิบแปดวันสิบวันอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเราใส่ไปสิบขวดนะครับ มันก็จะได้ขึ้นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็กดหลอมได้เลยครับผมหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเอง แล้วเราก็เป็นไงครับผม ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพี่เอารีวิวให้ดูแล้วกัน <laughs> พี่ว่ามันดีนะครับผมโอ้โหกว่าจะได้มา ก็นานน่าดูเลยเชียว ว่าเดี๋ยวพี่เอาไปรีวิวให้ดูครับผม ถึงเรื่องสไตล์การถือก่อนอ่ะสไตล์การถือก็มีไม่ก็สวยพี่ก็ว่าสวยนะครับผมสไตล์การถือ ดูพี่ว่าเท่นะจ้าบนะ แล้วก็อ่า ไอ้นี้ damage damage คร่าวๆนะครับพี่ยังไม่ได้ไป up stat เลยนะ damage ก็ยี่สิบเจ็ดนะครับความแม่นยำเจ็ดสิบหกแล้วก็ทะลุยี่สิบห้า อัตราการยิงหกสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็การควบคุมห้าสิบเอ็ดการเคลื่อนไหวนี่หกสิบนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เอาไปยิงให้ดูแล้วกัน คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงแต่ก็ดูหน่อย
Move out.
เอ้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมมันแหลกๆวะ ไอ้ดำดำดำ เฮ้ยดีนะ พี่ว่ามันดีนะเนี่ยแรงนะเนี่ย ของดีนะเนี่ยของแรงเลยเนี่ย แตก ไม่ต้องไปบูเยอะครับผมของของมันเป็นของแรงนะครับผม <laughs> โอ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง บัง เอช เค ได้ไงเนี่ยโอ้โหบังของแรงอย่างนี้ได้ไงเนี่ย แตก เอ้าแตก อื้อหือเปลี่ยนมีดไม่ทันนะถ้าเปลี่ยนมีดทันถ้าตายหานะผมค่อย ย้ำย้ำ ย้ำย้ำ <laughs> อุ้ยเจ็บ อีดับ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 วิ่งไปไหนเมื่อกี้ <laughs> อีดับอีดับ วิ่งเอา อีห่าแล้วไปยิงอีดำบ้างหน่อยอีตัวนี้ยิง สวยสวยอยู่นะ
Mission success.
โอเคครับพี่ก็มายิงให้ดูแล้วเดี๋ยวแล้วพี่จะบอกว่าปืนเนี่ยได้มาจากด่านไหนแล้วกัน ก็ปืนนี้นะครับผมปืน เอช เค ตัวนี้ได้มาจากไอ้ ด่านแมงมุมนั่นเองนะครับผมเป็นด่านโหมดฮีโร่นะเราต้องเก็บชิ้นส่วนนะครับให้ได้จำนวนสิบห้าชิ้นนะครับ พอเราได้ชิ้นส่วนสิบห้าชิ้นแล้วก็ มันจะมีชิ้นส่วนปืนทั้งหมดเราต้องเก็บนะครับประมาณห้าสิบชิ้นเอาไปหลอมได้ปืนหนึ่งชิ้นแล้วก็เก็บชิ้นส่วนชิปอีกสิบห้าชิ้นแล้วก็เก็บ พวกของหลอมอะครับ ของหลอมนี่ก็ต้องประมาณถ้าพี่จำไม่ผิดนี่นะประมาณร้อยชิ้นนะ พวกของเทานะครับของเทาร้อยป่ะของเทาห้าสิบเออประมาณเนี้ยครับ ก็ชอบใจคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้พี่แล้วกันเป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปครับผมขอบคุณครับทุกคน